ครับวันนี้เราจะมาดูในเรื่องของการอบรมเลี้ยงดูเด็กปฐมวัยนะครับ คลิปแรกเราจะมาดูเรื่องของรูปแบบของการอบรมเลี้ยงดูเด็กนะครับ การอบรมเลี้ยงดูเด็กปฐมวัยนั้นนะครับเริ่มต้นเราก็ต้องไปดูที่นะครับหน้าที่ของพ่อแม่หรือผู้ปกครองก่อนนะครับการเลี้ยงดูลูกให้เจริญเติบโตในสังคมเด็กควรได้รับการเลี้ยงดูจากพ่อแม่ด้วยความรักและความอบอุ่น ไม่ว่าพ่อแม่จะยากจนหรือร่ำรวยนะครับการเลี้ยงดูจากสถาบันอื่นเช่นสถานสงเคราะห์โรงพยาบาลหรือสถานรับเลี้ยงเด็กไม่สามารถจะเลี้ยงดูได้ดีเท่ากับครอบครัวตนเองนะครับ พ่อแม่ของเด็กเองเพราะนะครับ การเลี้ยงดูเด็กนั้นต้องการการดูแลนะครับทางด้านร่างกายและจิตใจนะครับจากประสบการณ์ของเด็กในสถานสงเคราะห์จะเห็นว่ามีการพัฒนาช้ากว่าเด็กที่อยู่กับพ่อแม่ ที่เป็นพ่อแม่ที่แท้จริงเช่นในเรื่องของการปรับตัวการพูดนะครับการปรับตัวทางอารมณ์ก็จะมีการช้าหรือไม่มีพฤติกรรมที่เบี่ยงเบนขึ้นเกิดมานะครับการเลี้ยงดูเด็กให้เจริญเติบโต นะครับขึ้นในสังคมอย่างสมบูรณ์นั้น ต้องให้เด็กได้รับ นะครับการตอบสนองความต้องการหรือข้อมูลพื้นฐานอย่างเพียงพอซึ่งได้แก่ข้อมูลดังต่อไปนี้ หนึ่ง การตอบสนองทางด้านร่างกายนะครับก็คือเรื่องของปัจจัยสี่นั่นเองนะครับเสื้อผ้าอาหารนะครับเครื่องนุ่งห่มนะครับ แล้วก็ยารักษาโรคนะครับอันต่างๆนี้นะครับในเรื่องของการสนับสนุนทางด้านร่างกายอีกอันนึงข้อที่สองคือการตอบสนองทางด้านจิตใจนะครับ เด็กต้องการความรักความอบอุ่นการยอมรับนับถือนะครับจากครอบครัวและการเป็นอิสระของตัวเองในเรื่องของความคิดบางครั้งผู้ใหญ่อาจจะมองความคิดของเด็กว่าเป็น เรื่องที่ ง่ายๆแต่บางครั้งเด็กอาจจะคิด มากกว่านั้นอันนี้เราก็ต้องดูในเรื่องของการตอบสนองนะครับในเรื่องของจิตวิทยาของเด็กนะครับซึ่งเราก็ได้เรียนรู้ไปบ้างแล้วนะครับ นะครับอันที่สี่มาดูว่าการอบรมนะครับให้เด็กอยู่ใน ระเบียบของสังคมรู้จักสังคมประเพณีวัฒนธรรมเพื่อให้เด็กนั้นสามารถปรับตัวเข้าสังคมได้โดยวิธีการดังนี้นะครับการปลูกฝังลักษณะที่ดีให้แก่เด็กคือ การให้เด็กนั้นมีสุขภาพอนามัยที่ดีมีระเบียบวินัยนะครับมีชีวิตที่เรียบง่ายมีความรับผิดชอบสามารถปรับตัวเข้าผู้อื่นได้ดีนะครับ และก็กล้าแสดงความคิดเห็นรู้จักแก้ปัญหา ห้า ในเรื่องของ นะครับมารยาท ของสังคมคือการฝึกมารยาทในการปฏิบัติตนให้เหมาะสม กับสถานที่มารยาทในการรับประทานอาหารนะครับ หก นะครับการส่งเสริมให้นะครับลูกนั้นรู้จักจัดหา ส่งเสริมความสนใจของลูกนะครับโดยการจัดหาสื่ออุปกรณ์นะครับที่ลูกมีความสนใจเช่นกระดาษวาดรูประบายสีนะครับ ถ้าลูกสนใจด้านศิลปะก็จัดพวกนี้ไปแต่ถ้าเขาสนใจด้านอื่นก็หาอุปกรณ์ที่เหมาะสมนะครับให้กับลูกนะครับแล้วก็นะครับมีนะครับ เขาเรียกว่ามีเครื่องเล่นเหมาะสมกับวัยนะครับกับพัฒนาการ นะครับควรจะพานะครับเด็กนั้นไปสู่โลกกว้างนะครับหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไปทัศนศึกษาแต่ปัจจุบันนี้เราเรียกว่าการเรียนรู้สู่โลกกว้างก็คือไปดูในสิ่งต่างๆที่เด็กนะครับ ยังไม่เคยสัมผัสนะครับการเปลี่ยนสถานการณ์ทำให้เด็กนั้นสามารถที่จะส่งเสริมการเรียนรู้ได้ดีขึ้นนะครับ มาดูการส่งเสริมนะครับพัฒนาการต่างๆ ซึ่งเดิมทีแล้วเราพูดกันว่าเราจะส่งเสริมพัฒนาการสี่ทั้งสี่ด้าน แต่ที่จริงแล้วพัฒนาการเนี่ยนะครับมันมีการส่งเสริมหลายๆด้านด้วยกันแตกย่อยแตกแขนงกันไป นะครับก็มาดูนะครับแล้วก็เจ็ดก็ส่งเสริมพัฒนาการทางด้านสติปัญญานะครับส่งเสริมการคิดแก้ไขปัญหาต่างๆส่งเสริมให้ลูกมีความเชื่อมั่นในตนเองส่งเสริมให้ลูกมีความคิด ริเริ่มริเริ่มสร้างสรรค์นะครับส่งเสริมให้ลูกได้มีโอกาสในการทำสิ่งที่ตนสนใจส่งเสริมความรับผิดชอบในการทำงานต่างๆส่งเสริมให้ลูกรู้จักสังเกตสนใจสิ่งต่างๆที่อยู่ในครอบครัว นะครับส่งเสริมทักษะภาษาเพื่อมีความพร้อมที่จะเรียนรู้ทางด้านภาษาต่อไป แปด การถ่ายทอดวัฒนธรรมทางสังคมนะครับถ้านะครับ เด็กได้อยู่ในสังคมที่ดีนะครับการถ่ายทอดออกมา ในสังคมที่ดีที่อบอุ่นนะครับเด็กก็จะอยู่ในสังคมที่อบอุ่นแต่ถ้าสังคมที่เขาอยู่เป็นยังไง นะครับ การรับรู้เรื่องของสังคมนะครับพื้นฐานสังคมก็มีผลต่อพัฒนาการของเด็กเช่นกันนะครับการส่งเสริม นะครับเก้าคือการส่งเสริมอบรมลูกให้มีความเข้าใจด้านวัฒนธรรมของชาตินะครับในการรักษายกย่องมรดกทางวัฒนธรรมและประเพณีของไทยเพื่อให้เด็กนั้นรู้จักคุณค่าของมรดกและวัฒนธรรมนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างตรงนี้นะครับทุกคนอาจจะลืมไปว่านะครับ การอบรมให้เด็กนั้นเข้าใจวัฒนธรรมของตนเองนะครับเข้าใจเรื่องของคุณค่าทางวัฒนธรรมนั้นเป็นสิ่งสำคัญซึ่ง พ่อแม่สมัยใหม่ก็มักจะลืมในเรื่องของอข้อนี้ไปนะครับ มาดูว่า นะครับความสำคัญของพ่อแม่ในการอบรมเลี้ยงดู นะครับ เรามาดูก่อนว่าเราจะทำอะไรนะครับส่วนใหญ่แล้วพ่อแม่ก็จะตั้งเป้าหมายในการอบรมเลี้ยงดู นะครับลูกนะครับ แล้วก็ ต้องเมื่อมีเป้าหมายแล้วก็ต้องรู้จักจิตวิทยาในการอบรมเลี้ยงดูลูกด้วยนะครับซึ่งจิตวิทยาในการพัฒนาเด็กนั้นก็มีหลายข้อหลายประการด้วยกันนะครับก็มีนักจิตวิทยาหลายท่าน ได้กล่าวไว้ในเรื่องของการเลี้ยงดูเด็กและพัฒนาการของเด็กนะครับ มาดูรูปแบบของการอบรมเลี้ยงดูรูปแบบที่หนึ่งนะครับคือการอบรมเลี้ยงดู แบบให้ความรักความอบอุ่นแบบประชาธิปไตยนะครับ ในแบบนี้นะครับก็อบรมเลี้ยงดูแบบในเรื่องของนะครับ ให้ลูกนั้นนะครับ มีความเข้าใจความอบอุ่นนั้นซึ่งมีหลักอยู่สามข้อด้วยกันหนึ่งคือหลักของความรักสองความเอาใจใส่สามความเข้าใจในการอบรมเลี้ยงลูกดูลูกของตนเองนั้นต้องใช้เหตุผลกับลูก ให้ลูกรู้สึกว่าตนได้รับการปฏิบัติด้าน ต่างๆอย่างยุติธรรมนะครับการอบรมเลี้ยงดูพ่อแม่ทุกคนมีความรักให้ลูกแต่ลูกต้องการทั้งความรักความอบอุ่น ความอาทรความห่วงใยไม่ใช่เพียงแต่ความรักอย่างเดียวนะครับ วิธีการเลี้ยงดูแบบนี้พ่อแม่ต้องให้ความสำคัญกับลูกโดยถือว่า ลูกคือส่วนที่มีความสำคัญต่อครอบครัวนะครับ พ่อแม่ นะครับ ต้องปลูกฝังนะครับ ในสิ่งที่ลูกต้องการจริงๆจัดประสบการณ์ตรงให้กับลูกนะครับนะตามความเหมาะสมนะครับทางกายภาพอารมณ์และสังคมทักษะของลูกโดยไม่บังคับให้ลูกทำในสิ่งที่นะครับ พ่อแม่อยากให้เป็นพ่อแม่อยากให้ทำนะครับ ยอมรับและก็ยกย่องนะครับให้เด็กได้ได้เชื่อมั่นในตนเองฝึกให้เขาคิดแบบอิสระนะครับแล้วก็นะครับเราเอาใจช่วยและก็ช่วยเหลือนะครับแนะนำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับยอมรับในความสามารถและก็สิทธิ์ของลูกของตนเองอันนี้คือการเลี้ยงดูในแบบของความรักความอบอุ่นนะครับแบบประชาธิปไตยหลักการเลี้ยงดูนะครับแบบนี้พ่อแม่จะทำได้คือ หนึ่ง พ่อแม่ให้สิทธิ์แก่ลูกในฐานะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว ให้เขาเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด พ่อแม่จะต้องไม่คิดแทนลูกฝึกให้เขาคิดด้วยตนเองรับผิดชอบตนเองสามารถเรียกใช้ชีวิตในสังคมในอนาคตเพื่อให้เขาเติบโตขึ้นอย่างเหมาะสม พ่อสองพ่อแม่มีหน้าที่ต่างๆหาสิ่งต่างๆนะครับให้สิ่งต่างๆให้ตรงกับพัฒนาการและความเหมาะสมนะครับความสามารถทางร่างกายและอารมณ์สังคมสติปัญญาและทักษะของลูกไม่บังคับให้เด็กนะครับทำในสิ่งที่เขายังไม่พร้อมสามพ่อแม่นะครับ ต้องเอาใจใส่ความคิดของลูกสนใจในกิจกรรมต่างๆของลูก ให้คำแนะนำส่งเสริมเฝ้าดูนะครับ การกระทำของลูกด้วยความตั้งใจและอดทนเมื่อลูกประสบความสำเร็จนะครับพ่อแม่ควรแสดงความดีใจอย่างชัดเจน การเสริมแรงด้วยการชมเชยหรือการให้รางวัลอาจเป็นนะครับสิ่งง่ายๆนะครับโดยการกอดการจูบการลูบหัวเพื่อให้เด็กเกิดความภาคภูมิใจ และเชื่อมั่นในตนเองและมีกำลังใจในการทำงานต่อไปนะครับ สี่นะครับพ่อแม่ควรให้มีเวลาให้ใกล้ชิดกับลูกทำตัวให้เป็นเพื่อนที่ดีกับลูกให้คำแนะนำให้มากขึ้น นะครับมากกว่าการออกคำสั่งนะครับการเลี้ยงดูแบบประชาธิปไตยไม่ใช่เผด็จการนะครับควรจะให้เด็กนั้นได้เติบโตอย่างมีอิสระ นะครับและพัฒนาการขั้นต่างๆของเด็กอย่างเต็มที่ ห้า พ่อแม่ควรใช้นะครับการเสริมแรงนะครับเป็นตัวสร้างบุคลิกภาพของเด็ก ที่ต้องการจะให้เด็กเป็นพ่อแม่ต้องเป็นแบบอย่าง โดยประพฤติที่เหมาะสมให้กับลูกเห็นอย่างชัดเจนเช่นการแสดงความอดทนในการทำงานความมีระเบียบความมีเหตุผล นะครับการมีอารมณ์ที่มั่นคงเพื่อให้ลูกได้ยึดมั่นเป็นแบบอย่างที่ดีต่อไปพ่อแม่ควรส่งเสริม ความเป็นสุขภาพจิตที่ดีให้กับลูกโดยให้อิสระกับลูกควบคู่กับหน้าที่และความรับผิดชอบ ทำให้ทั้งสองสิ่งนี้สมดุลกันนะครับในลงตัวกัน นะครับ เช่น การยอมให้ลูกนะครับมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นและมีส่วนร่วมในกิจกรรมของครอบครัวในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวในขณะเดียวกันก็ฝึกให้ลูกรู้จักหน้าที่และความรับผิดชอบของตนเองด้วยนะครับ เจ็ด พ่อแม่ควรจะใช้วิธีการลงโทษที่เหมาะสม การทำโทษ นะครับยังเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับเด็ก การลงโทษ ทางร่างกายไม่ใช่ สิ่งล้าสมัยหรือ ใช้ไม่ได้ตามทฤษฎีของ โคเบอร์นะครับกล่าวไว้ว่าเด็กอายุ หนึ่งถึงเจ็ด ปีการทำโทษทางกายยังใช้ได้ดีเพราะเด็กวัยนี้กำลังเกิดการเรียนรู้โดยหลีกเลี่ยง การถูกทำโทษทางร่างกายการตีเด็ก เป็นการตีเพื่อสั่งสอนไม่ใช่ตีเพราะความโกรธหรือว่าสาเหตุอื่นๆฉะนั้นการตีเด็กเพื่อลงโทษจึงไม่ผิด และใช้ได้ดีสำหรับพัฒนาการ จริยธรรมให้แก่เด็กในวัยนี้แต่อย่างไรก็ตามการลงโทษควรมีหลักที่ถูกต้องด้วยเสมอไม่ใช่ลงโทษโดยอารมณ์นะครับจะทำให้เกิด ผลดีแก่ตัวเด็กและการอบรมเลี้ยงดูพ่อแม่จึงทำให้โทษนั้นเกิดผลดีแก่ตัวเด็กและอบรมเลี้ยงดูพ่อแม่ แต่ข้อนี้ควรระวังนะครับเพราะตอนนี้นะครับ เขามีกฎหมายนะครับเรื่องของการ ลงโทษเด็กนะครับอัน อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับเรื่องของข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับมาที่ว่าการทำร้ายเด็กการลงโทษเด็กนะครับ เพราะว่าบางครั้งในทฤษฎีก็กล่าวไว้ว่าทำได้แต่ในความเป็นจริงในกฎหมายก็ กลับมา บอกว่าทำไม่ได้นะครับก็ข้อนี้เราควรจะหลีกเลี่ยงดีกว่านะครับเรื่องของการลงโทษเด็กนะครับ เพราะว่าในฐานะที่นะครับท่านเป็นครูผู้ดูแลเด็กนะครับดังนั้นถ้าท่านเผลอไปลงโทษลูกเขาลูกเขาอาจจะ พ่อแม่เขาอาจจะไม่พอใจในตัวท่านก็ได้นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังให้ดีในเรื่องของการลงโทษเด็กนะครับตามทฤษฎีของโคเบอร์บอกว่าทำได้ นะครับอยู่ในเหตุผลนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วอาจจะทำไม่ได้ก็ได้เพราะว่ามีกฎหมายมารองรับอยู่ซึ่งปัจจุบันก็มีข่าวเยอะแยะมากมายเรื่องของการลงโทษเด็กนะครับ ก็ มันก็อาจจะทำให้เกิดผลร้ายกับตัวเราก็ได้นะครับ แปด ฝึกวินัยให้ลูกนะครับ ฝึกวินัยให้ลูกเป็นสิ่งที่จำเป็นควรทำให้เด็กนั้น ครับโตขึ้นมีความเข้าใจเหตุผลในเรื่องของระเบียบวินัยนะครับไม่ควรยัดเยียดให้เด็กมีระเบียบวินัยมากเกินไปเมื่อเด็กยังไม่พร้อมเพราะจะไม่เกิดผลเสียแก่เด็กมากกว่าผลดีจะให้เด็กกดดันต่อต้าน และเอาใจใส่ตัวเองไม่คำนึงถึงผู้อื่น เก้า พ่อแม่ควรสร้างสิ่งแวดล้อมที่กระตุ้นให้ลูกเกิดความอยากรู้อยากเห็นเกิดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ให้เขาได้รู้ทุกอย่างด้วยตัวเองเป็นหลักนะครับพ่อแม่เป็นเพียงผู้ที่ให้ความช่วยเหลือและให้ความแนะนำเท่านั้น สิบ พ่อแม่ควรให้ลูกได้เรียนรู้นะครับที่จะอยู่กับผู้อื่นอย่างมีความสุขโดยเฉพาะ อย่างยิ่งนะครับการเรียนรู้อยู่กับเด็กวัยเดียวกันเพื่อเด็กเรียนรู้การปรับตัวกับสังคมและอยู่ในสังคมอย่างปกติสุขเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่ในภายภาคหน้านะครับ ผลของการเลี้ยงดูแบบประชาธิปไตยเด็กจะมีลักษณะดังนี้ หนึ่ง จะเป็นคนเปิดเผยเป็นตัวของตัวเองมีเหตุผล มีความรับผิดชอบมีอารมณ์ขันร่าเริงแจ่มใสมองโลกในแง่ดี นะครับเรียนรู้อะไรได้อย่างรวดเร็วสามารถปรับตัวได้ดีกล้าแสดงออกอย่างมั่นใจสามารถช่วยเหลือตนเองและแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีมีความเชื่อมั่นในตนเองสูง มีลักษณะของการเป็นผู้นำที่ดี ให้ความร่วมมือกับผู้อื่นได้ดีมีความมั่นคงทางอารมณ์มีความเข้าใจตนเองสูงและรู้สึกว่าตนเองมีคุณค่ารู้จักใช้เหตุผลเคารพสิทธิและ หน้าที่ของผู้อื่น นะครับอ่าเดี๋ยวต่อไปเราจะมาเรียนรู้เรื่องของการอบรมเลี้ยงดูแบบคาดหวังเอากับเด็กนะเมื่อกี้เป็นแบบนะครับให้ความรักความอบอุ่นและแบบประชาธิปไตยนะครับ ต่อไปมาดูการอบรมแบบคาดหวังเอากับเด็กนะครับเป็นการอบรมที่พ่อแม่เรียกร้องเอาจากลูกโดยที่พ่อแม่มีความต้องการในการเคี่ยวเข็ญที่จะทำให้ นะครับ พ่อแม่นั้นนะครับ สมหวังนะครับหรือว่าตั้งใจไว้หวังไว้พ่อแม่ก็จะเกิด กำหนดวิธีวิถีชีวิตให้กับลูกต้องทำตามจุดประสงค์หรือทำตามความพอใจของพ่อแม่ ลูกนะครับก็จะมีนะครับหน้าที่ทำตามทุกอย่างแม้ว่าจะไม่ชอบก็ตาม วิธีนี้แบบนี้พ่อแม่มักจะทำดังนี้หนึ่ง พ่อแม่มักจะเคี่ยวเข็ญให้ลูกทำในตามสิ่งที่พ่อแม่เห็นว่าดีนะครับ ลูกจะพบแต่คำสั่งนะครับในการที่ทำ สองพ่อแม่มักจะดุด่าว่ากล่าวลูก อธิบาย นะครับ อธิบายหรือแสดงเหตุผลคัดค้านในลูก ที่ลูกอยากทำนะครับ พ่อแม่มักกำหนดรายการอาหารทุกมื้อแก่ลูก ลูกต้องกินหมดทุกครั้ง พ่อแม่จะต้องกำหนดวิธีการดำรงชีวิตตั้งแต่เกิดไม่ว่าจะเป็นการกินการเล่นการเที่ยวทุกประการ เขาเรียกว่านะครับ การเลี้ยงดูแบบคาดคั้นกับเด็กนะครับ ลูกจะเป็นลูกออกมาเป็นไงนะครับลูกก็ออกมาเป็นคนเจ้าอารมณ์ ปรับตัวอยู่กับสังคมภายนอกได้ยากไม่มีความมั่นใจในตนเองไม่สามารถค้นพบตัวเองได้ บางคนก็ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตเป็นคนว่านอนสอนง่ายเชื่อฟังผู้ใหญ่ทุกอย่าง ไม่มีความเป็นตัวของตัวเองไม่กล้าตัดสินใจขาดความริเริ่ม สร้างสรรค์นะครับแล้วก็ชอบพึ่งพาผู้ใหญ่เสมอ วิธีที่สามนะครับพ่อแม่ที่พบกันบ่อยนะครับก็หนึ่ง สอง สามครับข้อสามก็คือเป็นการเลี้ยงดูแบบปล่อยปละละเลยเป็นการที่พ่อแม่ไม่สนใจที่จะอบรมเลี้ยงดูลูกปล่อยให้ลูกทำตามอำเภอใจไม่มีใครคอยชี้แนะ ในทางที่ถูกที่ต้องนะครับ และเหมาะสมไม่สนใจความเป็นอยู่ครับไม่ดูแลยามเจ็บไข้ ให้ความ รับแบบ ให้ความรักแบบลำเอียงนะครับดุด่าลงโทษเกิดเหตุผล ต่างๆมากมายที่มันไม่เป็นเหตุเป็นผลนะครับ เลี้ยงดูลูกแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าเลี้ยงดูลูกแบบตามมีตามเกิดนะครับ ก็นะครับมาดูว่าพ่อแม่มักจะทำยังไงบ้างอันหนึ่งก็คือไม่ค่อยสนใจเกี่ยวกับความเป็นอยู่ของลูกลูกจะเล่นอะไรอย่างไรพ่อแม่ไม่ค่อยเอาใจใส่ นะครับเวลาพ่อแม่อารมณ์ไม่ดีก็มักจะระบายออกมาโดยการทำโทษเด็กเสมอ เวลาลูกซักถามพ่อแม่มักจะพูดว่าอย่ามากวนไปให้พ้น ครับพ่อแม่มักลืมหรือไม่สนใจกับคำสัญญา หรือข้อเรียกร้องของลูกพ่อแม่ชอบขู่ลูกเสมอ พ่อแม่จะปล่อยให้ลูกทำอะไรตามใจชอบไม่คอยชี้แนะนะครับในแนวทางที่ถูกต้องที่เหมาะสมพ่อแม่มักจะรักลูกไม่เท่ากันและปฏิบัติตามลูกอย่างลำเอียง ผลการเลี้ยงลูกแบบปล่อยปละละเลยก็จะมีลักษณะดังนี้ลูกจะมีความก้าวร้าวชอบทะเลาะเบาะแว้งกับผู้อื่นเสมอมีทัศนคติไม่ดีต่อพ่อแม่บางครั้งถึงกับเกลียดชังพ่อแม่ตนเองไม่เชื่อฟังผู้ใหญ่ ลูกอาจจะมีอาการเครื่องซึมนะครับไม่สามารถปรับตัวได้ง่ายมีอาการตึงเครียดทางอารมณ์นะครับกระวนกระวายใจเสมอมีอารมณ์ที่ไม่มั่นคงไม่มีเหตุผลชอบเรียกร้องความสนใจ จากผู้อื่นเพราะขาดความรักความอบอุ่นมักจะเปิด ปัญหา มักจะเกิดปัญหาทางสุขภาพจิตนะครับไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ เด็กที่ได้รับการเลี้ยงดูแบบนี้มักจะ พบว่า นะครับ เกิดยุวอาชญากรอาชญากรส่วนใหญ่มีพื้นที่ความลับ พื้นที่ความผิดโดยการอบรมเลี้ยงดูแบบนี้นะครับ ความหมายของยุวอาชญากรก็คือ นะครับเด็กที่นะครับ สร้างปัญหาอาชญากรนะครับยุวะก็แปลว่าผู้เยาว์นั่นเองนะครับ วิธีที่สี่คือการอบรมเลี้ยงดูแบบรักถนอมเกินไปนะครับ เป็นการอบรมที่พ่อแม่คอยปกป้องลูกมากเกินไปนั่นเองนะครับ มาดูวิธีนี้พ่อแม่ทำอะไรบ้างพ่อแม่มักจะนะครับ คอยแนะนำช่วยเหลือลูกตลอดตลอดเวลานะครับ ไม่ยอมให้ลูกเล่นกับใครนะครับไม่ยอมให้ลูกเล่นกับเพื่อนเพราะกลัวลูกจะถูกรังแก ไม่ยอมให้ลูกกินอาหารเองเพราะกลัวลูกจะทำเลอะเทอะนะครับ พ่อแม่มักจะนะครับ ช่วยลูกทำการบ้านเสมอไม่ยอมให้ลูกกินอาหารหรือขนมจนกว่าพ่อแม่จะชิมก่อนเมื่อลูกเจ็บป่วยเพียงเล็กน้อยพ่อแม่ก็จะเกิดความวิตกกังวลกวายมาก และให้การรักษาเกินความจำเป็นพ่อแม่มักไม่ยอมให้ลูกช่วยตนเองในการทำงานต่างๆผลของการเลี้ยงดูลูกแบบทนุถนอมมักมีลักษณะนี้เด็กเป็นคนเอาแต่ใจตนเองขาดความริเริ่มสร้างสรรค์ และความเชื่อมั่นในตนเองนะครับต้องพึ่งพาผู้อื่นเสมอ ไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาได้ตนเองเด็กมีแนวโน้มสุขภาพจิตเสียและมีอาการทางประสาทอันนี้นะครับเลี้ยงดูแบบทนุถนอม การอบรมนะครับเลี้ยงดูลูกในวัยเด็กเล็กในสังคมปัจจุบันของพ่อแม่ การอบรมเลี้ยงดูลูกนั้นพ่อแม่มักจะมีเป้าหมายใหญ่ๆที่ต้องการให้ลูกเป็นคนดี เป็นคนมีบุคลิกภาพที่ดีมีความสามารถในการดำรงชีวิตอยู่กับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข นะครับซึ่งมันเป็นพื้นฐานของ ของปกติชนอยู่แล้วว่าเราจะทำยังไงให้นะครับลูกนั้นนะครับ เป็นคนดีนะครับ ดีทั้งบุคลิกภาพนิสัยลักษณะอื่น ของตัวเด็กเมื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ทั่วไปพ่อแม่มักจะมุ่งฝึกฝนอบรมลูกในประเด็นต่างๆดังนี้ หนึ่ง ให้ลูกนั้นเป็นคนมีระเบียบวินัยมีความรับผิดชอบ สอง ให้ เป็นคนที่มีความขยันหมั่นเพียร สาม เป็นคนที่รู้จักประหยัด นะครับ สี่ เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ ห้า มีเหตุผล หก เป็นคนที่ประพฤติดีมีจรรยาบรรณที่ ดีงามนะครับรู้จักมารยาททางสังคมขนบธรรมเนียมประเพณีอื่นๆอันนี้เป็น นะครับการอบรมเลี้ยงดูในสังคมปัจจุบันของพ่อแม่นะครับ แต่ก็จะมีเมื่อกี้นะครับที่เราพูดถึงว่าการอบรมเลี้ยงดูในรูปแบบต่างๆนั้นมันก็ส่งผลหลายๆด้านบางครั้งก็ดีบางครั้งก็ไม่ดีนะครับเราก็มาดูว่า พ่อแม่ควรจะเลี้ยงดูเด็กยังไงแล้วก็นะครับในฐานะที่เรานะครับเป็น ครูปฐมวัยครูผู้ดูแลเด็กนะครับ เราก็ต้องคอยแนะนำพ่อแม่ว่าสิ่งไหนที่เขาอยู่ในบทบาทหรือสิ่งไหนที่เขาออกจากบทบาทของพ่อแม่ไปซึ่งจะส่งผลให้เด็กเป็นยังไงอันนี้เราเราควรจะมีความรู้เรื่องนี้ไว้นะครับเพราะว่ายังไงเราแล้วก็ไม่สามารถที่จะ นำเด็กนั้นมาอยู่กับเราได้ตลอดเวลาเด็กก็ต้องอยู่กับพ่อแม่บ้างนะครับ ในความเป็นจริงแล้วนะครับ เด็กก็จะอยู่กับเราถึง แปดชั่วโมงแต่ว่าในความอบอุ่นนั้น มันสู้กับความรักของพ่อแม่นั้นค่อนข้างลำบากเพราะว่า เราอยู่กับเด็กจริงที่โรงเรียนแต่ว่าเราอยู่กับเด็กจำนวนมาก แต่เด็กที่อยู่กับพ่อกับแม่นั้นมีความใกล้ชิดมากกว่าเรานะครับดังนั้น การดูแลเอาใจใส่ของพ่อแม่นั้นจึง แม้เพียงเวลาเพียงเล็กน้อยแต่ก็จะ ครับมีคุณค่ามากกว่าที่เราดูแลเขาถึง แปดชั่วโมงนะครับ การฝึกให้ลูกเป็นคนดีมีระเบียบวินัยมีความรับผิดชอบนั้นต้องฝึกให้นะครับมีการแต่งกายเรียบร้อยถูก แบบถูกกาลเทศะกำหนดเวลาการทำกิจกรรมต่างๆตรงตามเวลานะครับเข้านอนจนถึงตื่นนอนนะครับ ฝึกให้ลูกทำงานอย่างมีขั้นมีตอนมีความรับผิดชอบจนทำงานสำเร็จไม่ทอดทิ้งงาน ฝึกให้เขาเก็บของที่ตกหล่นเองนะครับเวลาหยิบสิ่งของใดๆแล้วต้องนำมาเก็บไว้ที่เดิมฝึกให้เด็ก นะครับ เก็บของให้ถูกที่ถูกต้องนะครับฝึกให้ดูแลสิ่งต่างๆด้วยตัวเองเสื้อผ้าของเล่นและเก็บรักษาอยู่ในที่ถูกต้องเสมอนะครับ การฝึกให้ลูกเป็นคนดีคนขยันหมั่นเพียรนั้น ก็ต้องทำให้นะครับลูกทำงานโดยนะครับกำหนด เวลานะครับ เช่นทำงานบ้านนะครับ ภายในกี่โมงนะครับ เสร็จกี่โมง กำหนดเวลาเล่นนะครับ ฝึกให้เขาทำงานอดิเรกที่เขาสนใจ ฝึกให้ลูกรู้จักจุดมุ่งหมายของการทำงานนะครับ โดยมีจุดมุ่งหมายหลายหลายอย่าง โดยพ่อแม่ต้องตั้งจุดมุ่งหมายไว้เป็นตัวอย่างเช่น ช่วยกวาดบ้าน ช่วยทำความสะอาดบ้านนะครับ เป็นการช่วยทำงานบ้าน แบ่งเบาภาระพ่อแม่เป็นต้น ฝึกให้ลูกทำงานร่วมกับผู้อื่น การฝึกให้ลูกรู้จักประหยัด การฝึกให้ลูกรู้จักประหยัดนั้นก็คือฝึกให้เขารู้จักอดออม รู้จักทำของเล่นจากสิ่งที่มีอยู่ รู้จักซ่อมแซมของที่เสียหาย รู้จักถนอมของใช้ต่างๆนะครับ รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ฝึกให้รู้จักการใช้ น้ำไฟอย่างประหยัด นะครับ ตลอดจนของใช้สิ้นเปลืองต่างๆนะครับ ต่อไปการฝึกให้ลูกเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ ฝึกให้เขาแสดงเห็นในเรื่องของกิจกรรมภายในบ้านภายในครอบครัวเป็นการส่วนตัวไม่ควรใช้อารมณ์ ดุหรือลงโทษนะครับ ในกรณีที่ลูกแสดงความคิดเห็นพูดจริงเพื่อบอกเล่าหรือแม้แต่ ว่าเป็นคิดว่าเป็นเรื่องเสียหายนะครับ ก็ไม่ควรใช้อารมณ์ในการดูสิ่งนี้ ชี้แจงให้ลูกทราบถึงโทษของความไม่ซื่อสัตย์ เคารพในสิทธิ์ของการแสดงออกชมเชยนะครับ เมื่อลูกทำดีโดยเฉพาะความซื่อสัตย์เมื่อเก็บของตกของหล่นได้ที่ไม่ใช่ของตัวเองแนะนำ ส่งคืนเจ้าของนะครับ ฝึกให้ลูกเป็นคนที่มีเหตุผล ชี้แจงและย้ำเหตุผลในสิ่งที่เขาทำอยู่นะครับ รู้จักการ กระทำ อันไหนควรทำอันไหนไม่ควรทำนะครับ กรณีในการส่งเสริมในการกระทำและเมื่อห้ามกระทำนะครับ ให้ลูกนั้นถ้าได้เหตุผลต่อพ่อแม่ในการกระทำของเขา ฝึกให้ลูกช่วยและมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาของครอบครัวในการดำเนินกิจกรรมต่างๆภายในครอบครัว เมื่อลูกทำความผิดก็ต้องบอกสาเหตุหรือเหตุผลทุกๆครั้ง ครับการฝึกให้ลูกเป็นคนดี มีพฤติกรรมดี มีจรรยามารยาทและขนบธรรมเนียมประเพณีดีงามนั้น ควรฝึกให้ลูกนั้นได้แสดงความเคารพบิดามารดาและผู้ใหญ่นะครับ ฝึกการพูดแสดงกิริยาท่าทางที่อ่อนน้อม ควรเป็นไปตามแบบอย่าง และมารยาทที่ดีเพื่อให้ลูกนั้น นะครับจะได้ ดูเป็นแบบอย่าง ฝึกให้ลูกมีการแต่งกาย การกิน การอยู่ง่ายๆ แต่เหมาะสมตามขนบธรรมเนียมและวัฒนธรรมไทย ฝึกให้ลูกมีโอกาส นะครับรวมร่วมต้อนรับแขกร่วมสังคมในโอกาสอันควร ครับ ต่อไปนะครับเป็นวิธีการฝึก ให้ลูกนั้นเป็นคนมีระเบียบและมีความรับผิดชอบนะครับ เดี๋ยวเราจะคุยกันต่อไปนะครับในเรื่องของการฝึกให้ลูกนั้นมีระเบียบวินัยและความรับผิดชอบนะครับผม ตัวนี้ก็พอเพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราเจอกันในคลิป